ก็สวัสดีครับผมจุ้ย Kiryu devil ครับ วันนี้เราอยู่ใน map เลดเรียวกันนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนการอัปเกรด ตัวครับ ตัวเอกไดโนกันนะครับ มา คุณต้องมีพืชไดโนเสาร์นะครับ พืชยุคปัจจุบันนะ โอเค อันนี้ไม่ใช่น้ำพิษอันนี้ พืชไดโนเสาร์แล้วเราก็ต้องคุยกับตัวเลตเตอร์ครับเลตเตอร์มาแล้วก็กด ว่าอันที่3ได้เลย คือจะเพิ่มเลเวลให้ครับ หรือเราจะกดหมดโอเค ไม่ ถ้าเรากดหมดปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ เราก็จะเพิ่มเลเวลไดโนเสาร์เนี่ยจาก 80 ก็เป็น 120 ครับ กลายเป็นมันเป็นเวล4ครับ 100 เคมันเป็นเวล4ก็ไปดู เลเวลต่อไปครับไป โอเคครับ วิธีที่5 วิธีนี้ก็คือเราต้องไปเก็บต้นไม้ที่เราเคยมีภูเขาซ้ำก็เก็บไปเลยครับ ถ้าใครมีหลายต้นก็เก็บไว้หน่อย ถ้าใครมีต้นนิดหน่อยก็ ให้เลยแล้วก็เก็บพวกพืชไดโนเสาร์อย่างเดียว อย่างนี้เก็บไว้ก็ได้พืชไดโนเสาร์ครับนะเก็บไป เรื่อยๆครับ เพราะพืชไดโนเสาร์มันจำเป็นนะสำหรับทำอีเวนต์ อันนี้กลายพันธุ์มา กลายพันธุ์แบบอีโวครับ <laughs> แล้วเลี้ยงเบลกับน้ำแข็งมาครับแต่ การจะได้แบบนี้ก็ต้องรอเลเวลสัตว์เลี้ยงเวล50ครับ โอเค แล้วก็เหมือนเดิมหาของให้เราฟาร์มครับ โอเคครับ ของเกิด มีให้นี่เลย มีให้ปูมาซ้ำยังโตช้าอยู่นะเพื่อพวกตระกูลไดโนเสาร์ โอเคก็คุยกับ ไดโนครับเลตเตอร์แล้ว แล้วก็กด อันที่4ไปเราจะได้แล้วครึ่งหลอดครับ โอเค ใกล้จะเต็มหลอด มี หลอดแล้ว โอเคผมก็ครับบอกว่าเราจะมาทำเป็นพืชใหม่นะครับ มา โอเค ผมเก็บพืชทั้งหมด2ต้นก่อน แล้วก็กดวาร์ปเลยครับ ให้มีกุญแจเข้าไปครับ โอเค นี่นะครับ พืชหมักนะครับ พืชนี่ครับ นี่ไง แล้วก็ใช้ตัว พืชที่เราจากไปสินค้ามา โอเค ใส่ไป ไม่นับว่ากี่กิโล โอเค ใส่เอกไนโนไปครับ เอกไนโนแล้วก็ โอเคซีแล้ว แพ้แล้วก็ใช้เงิน900,000ครับไปเลย นี่ครับตั้งโอ้โห4 นาทีครึ่งอ่ะ โอเคครับขอเวลาฟาร์มก่อนนะครับไปโอเคครับเราก็เก็บผลไม้เรียบร้อยมา อัปเกรดเลยครับ อัปเกรด ปุ๊บเรียบร้อยครับแม็กเรียบร้อย โอเคเต็มมันจะเป็นแบบนี้ครับ เป็นลูกสมอนครับแบบคัดอัพเต็มแล้วโอเค เหลือผลไม้ใหม่ก็รอไปก่อน โอเคฮะรอไปก่อนครับรออีกครึ่งชั่วโมง ผมก็ไม่เล่นนานหรอกโอเค สัตว์เลี้ยงไปเท่าไหร่แล้ว ปรับ49บางตัวก็จะ60
ผมจะเอาตัวหมีออกแล้วเพราะว่า ผมจะเปิดช่อง7ช่องเพราะว่าเราต้อง
ต้องเลี้ยงสัตว์ให้โหดขึ้นนะโอเค แล้วก็ติดสถานะแม่งก็จะโกงไหมก็ถ้าติดสถานะแบบโหด หรือติดพวกฟอยไม่มีประโยชน์หรอกแต่ถ้าติดอีกเนี่ยรีเกอร์ก็โคเดนมีประโยชน์อยู่ ครับโอเคก็ส่วนนี้ก็บอกกันนะครับเรียกกันนะครับ การ
อัพฐานเต็มและต่อไปผมจะมาก็
บอกกันว่า50ว่ามันจะเราจะได้ล้วงอะไรเปล่า กับติด ใช้นี่ครับโอ้ยขอฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับไม่ลาไปก่อนสวัสดีครับ